เดี๋ยวจะมาดูวาล์วกัน คือหยอดน้ำมันดูแล้วนะครับ มันมัน มันรั่วนั่นแหละนะครับ แต่ทีเนี้ยใบวาล์วมัน แปลกๆ มันไม่มีรอยชนไม่มีรอยเฉี่ยวนะครับ แต่วาล์วไอเสียมันแปลกๆ เดี๋ยวผมจะตีออกมาทั้งคู่นะครับ ทั้งไอดีทั้งไอเสียนั่นแหละ เดี๋ยวจะดูด้วยว่าใส่สปริงมากี่ตัวหลังวาล์วเท่าไหร่นะครับ เพราะนี่แค่ ติดเครื่องเทสไม่กี่รอบนะครับ แคมยังกุดขนาดนี้ แล้วไปทริปวิ่งใช้งานจริงจะขนาดไหนนะครับ สีม่วงๆนี่น่าจะเป็นคลิกนะครับ ข้างนอกก็ น่าจะเป็นเดิมตามระเบียบ ฝาเป็นหลอดเยื้องนะฮะ ใบฝั่งไอดีเนี่ยไม่เป็นอะไรนะครับ ก็ดูปกตินั่นแหละนะครับ อย่ามาดูใบไอเสียนะครับ มันแหว่งแหว่งแปลกๆ เนี่ยนะครับ เห็นไหม ตรงนี้แหว่งเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็แหว่ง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 หมดเลยนี่ครับเนี่ย แต่มันไม่มีรอยชนนะ แต่ที่หัวลูกไม่มีรอยชน เดี๋ยวต้อง ถามลูกค้าอีกทีหนึ่งว่าที่เห็นว่ามันไม่มีรอยชนเนี่ย เป็นเพราะ เขา หลบวาล์วแก้หรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นการหลบวาล์วแก้ร่องรอยนี้น่าจะเป็น ตั้งแต่แรก เพราะลูกค้าบอกว่า อ่า เฟืองแคมเนี่ย มันบิดนะครับ ไม่ใช่บิดสิ เฟืองแคมนี่มันหักนะครับหักทำให้ วาล์วชนนะครับ นี่ก็เป็นไปได้นะครับว่า มันมีรอยชนมาแล้ว แล้วก็ ลูกค้าหลบวาล์วแก้มาแล้ว จึงไม่มีรอยชนนะครับ อ่า น่าจะเป็นได้ แต่ ตรงหน้าที่เห็นหน้าตอนนี้เลยคือ มันรั่วนะครับ เนี่ย แหว่งๆนะครับ คือมันมีการรั่ว แล้วก็ มาดูบ่า บ่าคือ บางเฉียบ หน้าสัมผัสมันน้อยอะนะครับ มาดูนี่นะครับ บ่าไอดี เป็นเส้น นี่นะครับ ดำๆนี่หนึ่งเส้น นี่สองเส้น จะว่าเป็นตามดก็ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวผมเอาเล็บขูด เล็บขูดดูมันมี สักๆ เหมือนมีการกระแทก หรือมีอะไรไป ไปชนให้มันเป็น เนี่ยนะครับ เนี่ย มันอาจจะมองยากหน่อย แต่ถ้าเป็นตาเนี่ยมันจะมองเห็นชัดเจนหมดเลยนะครับ ทอยดีมาอย่างใหญ่นะครับ ตรงฝานิดนึงนะครับนี่ เห็นรอยต่อตรงนี้นี่ เดี๋ยวถอดออกมาเลยดีกว่า ยังไงมันก็ต้องเก็บงานนะครับ อืมผมลืมวัดหลังวาล์ว จะวัดขนาดวาล์วนิดนึงนะครับ น่าจะเป็นสามสิบยี่สิบหก ใช้ยอดนิยมสามสิบยี่สิบหก